มือถือ vivo Y หนึ่ง S หน้าจอแตกนะครับ ก็คือจอมืดไปเลย ด้านล่างเนี่ยครับ แตกกระจาย แต่ตัวเครื่องยังปกตินะครับ ยังโทรเข้าได้ปกติ ฟังเสียงดูครับ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามีปัญหาแค่หน้าจออย่างเดียวนะฮะ ขั้นแรกนะครับ แกะ ตัวถาด รองซิมออกมาก่อน เอาซิมออกนะครับ แล้วก็แกะ ตัวฝาหลังนะครับ ใช้เป็นเป็นพวกแผ่นพลาสติก หรือว่าถ้าใครเล็บยาวๆก็แกะได้นะ เป็นพลาสติกบางๆนะครับ ค่อยๆแกะออกมา อ่า ด้านหลังก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่ที่ติดกับตัว body นะครับ ขั้นต่อไปก็แกะตัวเป็นเหมือนเหล็กนะครับ เหล็กครอบตัวสายแพรตรงขั้วต่อนะครับ แกะตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่สามตัวนะครับ ค่อยๆถอดออกมา อ่า ตัวต่อไปอีกสามตัวที่สามนะครับ แกะออกมา จากนั้นเราก็ถอดสายแพรของแบตเตอรี่ออกนะครับ อ่า แล้วก็ สายแพรของตัวหน้าจอด้วย แล้วก็สายแพรอีกตัวหนึ่ง ผมในที่นี้ผมถอดทั้งสามตัวเลย นี่ครับ ทั้งสามตัวแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นเราก็จะทำการถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็ใช้มือดึงตรงที่ พลาสติกสีเขียวๆนั่นแหละ ค่อยๆดึงนะครับ ดึงช้าๆ เพราะมันพลาสติกมันค่อนข้างจะเหนียว ดึงมาปุ๊บ อ่า เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ ดึงสายแพร ของตัวหน้าจอเก่านะครับ ค่อยๆดึงออกมาเหมือนกัน กาวเหนียวนิดนึงครับตรงนี้ จากนั้นเราทำการแกะหน้าจอเก่าออกจากตัว body นะครับ ในที่นี้ผมใช้วิธีก็คือใช้เตารีดนะครับ รีดหน้าจอเก่าออกจาก body โดยใช้ ผ้านะครับรองที่มือที่จอมือถือ จากนั้นก็ใช้เตารีดรีดลมให้กาว ค่อยคลายตัว พอคลายตัวเสร็จเราก็ใช้แผ่นพลาสติกบางๆนี่ครับกรีด อ่าเหมือนเหมือนก็แทรกเข้าไปอ่าค่อยๆแงะออกไปนะครับ ถ้ารู้เริ่มรู้สึกว่ามัน กรีดยากครับให้ไปรีดอีกรอบหนึ่งครับ ไม่ไม่ต้องนานครับรีดพอรู้สึกว่ามันเริ่มร้อนเราก็ใช้ แผ่นพลาสติกเนี่ยครับเอามากรีดอีกรอบหนึ่ง เนี่ย จากนั้นก็กรีดอีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนกัน ถ้าใครมีเป็นที่เป่าไดร์เป่าผมก็ได้นะค่อยๆเป่าให้มันร้อนกาวมันก็จะหลุดออกมาเอง แกะฝาเอ้ยแกะจอเก่าออกครับแกะเสร็จ เราจะจะเห็นว่าตรงรอบๆตัว body มันจะมีเศษของกาวเก่าอยู่แล้วก็ตัวกระจกเก่า ให้ทำความสะอาด ให้เกลี้ยงเลยนะครับตรงนี้ เพราะเราจะติดกาวตรงนี้ด้วยต่อไปนะครับ ใช้คัตเตอร์เหมือนที่ผมทำก็ได้ครับคัตเตอร์หรือว่า แผ่นอะไรแข็งๆก็ได้ทำความสะอาด เนี่ยครับสะอาดแล้ว นี่ครับคือชุดจอใหม่ของเรานะครับผมสั่งซื้อมาจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ มันก็จะมีจอมีชุดไขควงแล้วก็กาวติดหน้าจอนะครับ เราต้องทำการ test จอก่อนติดกาวนะครับสำคัญเลย อย่าเพิ่งติดกาวนะต้อง test ก่อนเพราะถ้าเกิดเราติดกาวไปแล้วปรากฏว่า จอมันใช้ไม่ได้นะขึ้นมานะครับ มันจะมีปัญหาต่อไปนะครับ เราอาจจะเสียเงินเปล่านะครับอันนี้เรามา test ก่อน ใส่แบตเตอรี่ใส่ใส่ติดสายแพรแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะ ติดสายแพรของแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมลองเปิดดูก็ใช้งานได้ครับ ใช้งานได้ปกติ อ่ะตรงหน้าจอเก่านะครับ มันจะมีเป็นแผ่น พลาสติกเล็กๆนะครับ ใกล้กับกล้องหน้า ตรงนี้ก็ต้องแกะออกมาด้วยเพื่อเอามาติดกับจอใหม่นะ ทำความสะอาดด้วย เพราะมันมีกาวเก่าติดมาด้วยนะครับ จากนั้น เราก็เอากาวนะครับ เป็นกาวผม ผมใช้กาวสีดำนะ ติดรอบๆ ตัวบอดี้มือถือนะฮะ ค่อยๆติดนะครับ ไม่ต้องรีบตรงนี้ เน้นนะครับ ตรงมุม สี่มุมของมือถือทั้งสี่ทั้งในทั้งเครื่องนี้เลย เพราะบางทีมันอาจจะหลุดง่ายนะฮะ เน้นไว้ก่อน จากนั้นก็เอามือจอมือถือที่เราสั่งซื้อมานะครับ เอาไปติด ค่อยๆติดเลย จับมุมไม่ดีนะครับ อย่าให้เคลื่อน เอามือบีบ บีบเบาๆก่อนครับ ถ้ากาวล้นออกมาไม่เป็นไรครับ ค่อยเช็ดเอา กาวล้นออกมาดีกว่ากาวน้อยนะ ผมส่วนตัวผมคิดว่ามันอาจจะไม่สวยอะ แต่มันก็ติดทนดีนะครับ จากนั้นก็หาอะไรมาทับครับ หรือใช้หนังยางก็ได้รัดนะ แต่อันนี้ผมใช้เป็นหนังสือทับนะครับ สักสามสี่เล่มนะครับ พอรู้สึกว่าเออมันมันกดทับลงไป ไม่ต้อง หนักมาก เดี๋ยวหน้าจอแตกอีกเป็นเรื่องใหญ่อีก ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ อ่าพอรู้สึกว่ามันน่าจะแห้งได้ที่แล้วครับ ก็ เอ่อเปิดเอาหนังสือออกนะครับ แล้วก็ ลองมาดู นี่ครับ เห็นไหมครับ กาวออกมานิดนึงด้วย ตรงขอบขอบ จากนั้นก็ติดสายแพร กลับไป ที่จอเหมือนเดิมครับ ใส่แบตเตอรี่กลับไป ประกอบสายแพรกลับกับตัวบอดี้ครับ ตรงนี้ค่อยๆทำนะ ระวังสายแพรหักขาด ติดให้ครบนะครับ ตรงนี้ผมติดกาวด้วย เพราะตัวไอตัวกาวเก่ามันมันไม่ดีแล้ว ผมใช้กาวของหน้าจออาจจะไม่สวยนะครับ แล้วก็ผมใช้ ตัวสกอตเทปใส่นะครับ แปะอีกนิดนึง ให้มันทนทนหน่อย ลองเทสเปิดเครื่องดูอีกรอบครับก่อนปิดฝาหลัง ก็ ติดครับ เกือบลืมนี่เลย ตัว ตัวสายแพรนะครับ เป็นเหล็ก เหล็กครอบ เหล็กครอบ ใส่น็อตสามตัวกลับ คืนเหมือนเดิม ขันพอแน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เอาลองเทส ระหว่างนี้ก็เทสดูไปเรื่อยๆครับว่าจอใช้งานได้ไหม ก็ยังใช้งานได้ปกติครับ แล้วก็ปิดฝาหลังครับ ปิดฝาหลังคืนกลับไป เห็นขาวๆนิดนึงตรงนี้ผมลืมแกะเอาครับ ใช้งานได้ ลองเทสแล้วเปิดปิดเครื่องอะไรก็ใช้งานได้ปกติครับ ใส่ซิมกลับกลับไปเหมือนเดิมครับ ใส่ให้ถูกฝั่งด้วย ลองทัชสกรีนอะไรก็ใช้งานได้ปกติ นะครับอลองกล้อง ก็ใช้งานได้ ลองโทรเข้าครับ ก็ใช้งานได้ เพราะเครื่องนี้มีปัญหาแค่คือหน้าจอแตกครับ ตัวฮาร์ดแวร์อย่างอื่นไม่มีปัญหา แล้วก็ลอกพลาสติกนี้ออกนะครับ ไปหาฟิล์มกระจกมาใส่นะครับ ใครที่มีปัญหาลักษณะนี้ลองไปทดลองทำดูครับ ไม่ยากครับ อาจจะไม่สวยงามนะครับ แต่เราเน้นใช้งาน ก็คลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ